ไป
ไม่
ออกไป
ไม่ออก
ไป
คุยกันดีๆคุยกันดีๆ
อย่ามายุ่ง ไม่คุย
ทำตัวเป็นแม่หน่อย
แกนี่นะให้ฉันทำตัวเป็นแม่ หน้าที่พ่อแกยังไม่เคยทำเลย
ไง
ออกจากคุกตั้งแต่เมื่อไหร่
เดือนนึงละ
ก็เร็วเหมือนกันเนาะ ถ้าเทียบกับความเลว ที่แกเคยทำไว้
ก็จริงของเธอ ถ้าด่าฉันแล้วมันทำให้เธอรู้สึกดีขึ้น ก็ด่าเลย
มาที่นี่ต้องการอะไร
เบสกลับมาหรือยัง
ยัง ไม่ต้องมาถามหาไม่ต้องมายุ่งกับเบส จะไปไหนก็ไปและอย่ากลับมาที่นี่อีก ถ้ากลับมาอีกฉันแจ้งตำรวจแน่
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ใจเย็นก่อนนะกัน แต่ที่มาที่เนี่ยเพราะอยากจะคุยเรื่องเบส
คุยอะไร
ฉันรู้ว่าวันนี้ เบสเขามีการสอบสำคัญ ไม่ว่าผลสอบมันจะออกมาเป็นยังไง ช่วยใจดีกับลูกหน่อยได้ไหม อย่าซ้ำเติมลูก เพราะสิ่งที่เบสต้องการที่สุด ก็คือกำลังใจจากคนเป็นแม่
ไม่ต้องมาพูดเลย ยังไงเบสก็ต้องชนะ
นี่ไง เพราะเธอมันเป็นอย่างนี้ไงเธอไม่เคยเผื่อใจกับความผิดหวังแบบเนี้ยความกดดันเลยตกอยู่ที่ลูก
ไม่ต้องมาสอนฉัน ออกไป ไป
ไม่
ออกไป
ไม่ออก
ไป
คุยกันดีๆคุยกันดีๆ
อย่ามายุ่ง ไม่คุย
ทำตัวเป็นแม่หน่อย
แกนี่นะให้ฉันทำตัวเป็นแม่ หน้าที่พ่อแกยังไม่เคยทำเลย
แม่หมายความว่าไงคะ
เบส
ไหนแม่บอกว่า พ่อตายไปแล้วไงคะ
เบส แกฟังแม่นะ แกไม่ต้องไปสนใจผู้ชายคนนี้เป็นใคร แกมีฉันเป็นแม่คนเดียวก็พอ เบส เบส เบสเบส
ใจเย็นๆกันใจเย็นๆปล่อยลูกไปก่อนปล่อยลูกไปก่อน
เบส อย่ามายุ่งกับฉัน อย่ามายุ่งกับลูกของฉันด้วย
แต่ฉันก็เป็นพ่อเหมือนกันนะ
แค่คนที่มาไข่ทิ้งไว้ อย่ามาใช้คำว่าพ่อ เบส เบส เบสกลับมาคุยกันก่อนเบส เบส
รักที่ฉันรอมานาน รักเดียวที่ใจต้องการ ลองมาที่ฉันเธออยู่ในนั้นไม่รู้ตัวเลยใช่ไหม แม้ว่าเวลาจะนาน แม้ว่าเส้นทางจะไกลหนึ่งชีวิตฉันจะฝากเธอไว้จะสู้ให้ถึงที่สุดฉันจะทำเพื่อเธอมีแค่เพียงเธอที่เป็นคนเดียวที่ต้องการมีแค่เพียง